มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถหรูสไตล์ผู้บริหารเข้าใหม่ค่ะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดของตารางเลยบอกเลยคันนี้คุณลูกค้าท่านใดกำลังสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะกับ Toyota Camry ค่ะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury นะคะกับโฉม Minor Change รถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้ราคาดีนะคะและที่สำคัญรถสุขภาพดีน่าใช้งานมากๆสำหรับคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะคะตัวท็อปสุดของตารางดีไซน์สวยขนาดนี้สนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆที่ปรึกษานะคะด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะคุณผู้ชมซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้ามาชมนะคะรถเข้าใหม่นะคะและเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารที่น่าใช้งานสุดๆเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ Toyota Camry ค่ะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เอช อี วี Premium Luxury นะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ค่ะ คุณผู้ชมที่สำคัญราคาดีนะคะ ไม่น้อยด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะใครที่กำลังรออยู่บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้าที่มีรายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะก็สามารถออกคนเดียวจบนะคะ คุณผู้ชมขาคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เรทผ่อนประมาณ ถ้าเรทฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน คุณผู้ชม ที่สำคัญดีไซน์สวยราคาดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้ารุ่นนี้ได้กระจังหน้าโครเมียม กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญนะ รุ่นนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light มีให้ตัดหมอกมีเรียบร้อย เซ็นเซอร์คู่หน้ารุ่นนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมขามาพร้อมนะคะ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ เกือบ สอง ล้านคุณผู้ชมนะคะ ประมาณล้านเจ็ดปลายๆล้านแปดปลายๆเลยนะคะ ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมขาขาดทุนไปแล้วนะ เจ็ดแปดแสนเลยนะคะ ใครที่กำลังรออยู่รีบมาจัดเพราะคันนี้ราคาตั้งขายเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยถูกที่สุดแล้วนะคะ ในรถ Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหารขนาดนี้นะคะ แล้วฟังก์ชันให้มาครบนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะ daytime ตัดหมอกนะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นอลลอยสี two-tone กับยางมิชลินไปใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นระบบไฮบริดค่ะ คุณลูกค้าขาระหว่างระบบไฟฟ้านะ แล้วก็เบนซินนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับในส่วนของป้ายภาษีปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับ เขาเรียกว่ากระจกมองข้างเนาะพับเก็บระบบไฟฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ มาพร้อมนะคะกับมือจับนะคะ คุณพี่มือจับเป็นโครเมียมเรียบร้อยสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะที่จมน้ำนะคะ ไม่มีกลับสีกอไม้นะ ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะสำหรับคันนี้ได้มือจับโครเมียมกับภายในดีไซน์สวย luxury สุดๆค่ะคุณผู้ชม นะคะสำหรับภายในนะคะรุ่นนี้เขามาพร้อมอุปกรณ์ที่ครบถ้วนนะฟังก์ชันครบๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้านะคะสีดำ piano black ทั้งคันค่ะคุณผู้ชมมาพร้อมไฟ ambient light นะคะสีน้ำเงินด้านล่างเรียบร้อย สภาพเดิมสภาพสวยด้วยความที่รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะคะเขามาพร้อมกับซันรูฟด้านบนเรียบร้อยเลยนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะคุณผู้ชมคันนี้ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังนะคะแบบเบาะเป่าลมด้วยนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะได้เบาะเป่าลมคู่หน้าเรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชมขามาพร้อมเบาะคนขับนะคะแล้วก็เบาะคนนั่งปรับได้ถึงแปดทิศทางนะคะคุณผู้ชมกับลำโพง เจ บี แอล ทั้งคันนะคะจะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็ในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่าเสา A นะคะโครงสร้างนะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขหรือขยับค่ะทุกอย่างเดิมๆนะคะสำหรับเสา B เช่นเดียวกันนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่ะ นะโครงสร้างนะคะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะการันตีโครงสร้างเลยสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับนะคะคุณผู้ชมขาติดต่อหาเซลล์รุ้งตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะนะรถหรูสไตล์ผู้บริหารนานๆทีจะได้มีเข้ามานะคะแล้วได้เป็นตัวท็อปสุดของตารางตลาดขนาดนี้นะบอกเลยมาไวไปไวแน่นอนใครที่สนใจจริงๆนะจองล็อกรถเข้ามาแล้วมาชมตัวรถได้เลยนะเพราะที่เพชรยนต์เราการันตีโครงสร้างไม่พอนะคะถ้าเข้ามาชมตัวรถแล้วไม่ถูกใจเราคืนมัดจำเต็มจำนวนค่ะคุณผู้ชมขาทุกไฟแนนซ์นะคะเรามีสถาบันไฟแนนซ์รองรับถึงสิบสถาบันเลยนะคะมากกว่าสิบสถาบันอีกนะใครที่อยากทราบรายละเอียดข้อมูลการออกรถนะคะสอบถามเอกสารเนี่ยนะคะต่างๆนะสอบถามเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังค่ะรุ่นนี้เขามาพร้อมเบาะหนังนะคะแล้วเรียบร้อยเลยนะคะแน่นๆตึงๆนะเบาะหลังนะคะรุ่นนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะในส่วนของที่พักแขนนะคะรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับในส่วนของปุ่มนะคะ passion ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู นะคะปรับเบาะนะคะปรับเบาะขึ้นปรับเบาะลงนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับเบาะด้านหลังแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงนะคะม่านหลังไฟฟ้าเนี่ยสามารถควบคุมผ่านตรงคอนโซลกลางนะคะตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะรุ่นนี้เขามาพร้อมกับในส่วนของแอร์นะคะมีมาให้เนาะแล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จแบตมีให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็มาพร้อมโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะเรามีผลตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยออกรถที่เพชรยนต์ไปไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนเพราะเรามีผลตรวจรถให้คุณลูกค้าทุกเคสนะคะในส่วนของสันเหลี่ยมคมสี่สิบห้าองศาคุณลูกค้าดูเลยไม่มีรอยบุบบิดเบี้ยวนะคะไม่มีรักยิ้มเลยค่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยนะคะรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับในส่วนของดีไซน์ที่สวยมากๆนะไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะคะกล้องถอยมีให้เซ็นเซอร์ถอยสี่จุดบอกเลยคุณผู้ชมคันนี้นะดูใหม่มากๆนะคะคุณพี่และเป็นสีบรอนซ์เงินบอกเลยดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะอันนี้เป็นถาดรองนะสำหรับถาดรองเท้านะคะคุณลูกค้าก็คือรถกำลังจะเข้าเต็มชงนี่แหละนะคะที่สำคัญพรมสักการะสะอาดสะอ้านนะอันนี้ก็คือล้างและสามารถที่จะปล่อยได้เลยนะคะนี่โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเนี่ยค่ะในส่วนของไฟเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูไฟท้ายนิดนึง นะคะ ไฟไฟแท้ไฟเดิมนะคะ คุณผู้ชมไทยโคอิโตะนะนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยขนาดนี้ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อให้ไวเลยนะคะ คุณพี่ขารุ่นนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งด้วยนะ คุณผู้ชมใครอยากเป็นเจ้าของรีบเลย ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า ได้เลยค่ะสำหรับในส่วนของด้านหลังอ่ะให้ดู นะคะรุ่นนี้นะโอ้โหฝั่งคนขับสวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ นะคะมานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะออปชันเขาให้มาครบนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็มีใบนะ เช็คประวัติต่างๆนะคะนะครบถ้วนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ให้ดูนะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพิ่งเข้าเช็คประวัติมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็เขามาพร้อมระยะการใช้งานนะหนึ่งแสนเก้าร้อยกว่าโลนะคะไม่ไม่แท้ไม่เดิมค่ะ คุณผู้ชมไม่มีกับไมค์กอไมค์อยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชม เฉลี่ยการใช้งานไม่แสนเยอะไหมบอกเลยไม่เยอะนะคะ คุณผู้ชมค่ะเฉลี่ยการใช้งานต่อปีปี สองพันยี่สิบหก ใช้ไปประมาณเอ่อปีละประมาณ สามหมื่น กว่าโลนะนะคะ ปีละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น โลบอกเลยใช้งานน้อยมากนะคะ คุณผู้ชม ถ้าให้เฉลี่ยใช้ต่อวันเนี่ยนะคะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะใช้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า วันเท่านั้นเองนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณแบบแค่ สามสิบถึงสี่สิบ โลเนาะไปกลับก็ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ โลคุณผู้ชม บอกเลยใช้น้อยมากๆนะคะ ถือว่าเป็นรถสุขภาพดีเลยนะคะ คุณผู้ชม ถ้าไม่ได้ใช้มากจนเกินไปอันนี้ก็แย่อยู่นะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะสึกหรอได้ แต่ว่าอันนี้บอกได้เลยว่าไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ราคาคือตอบโจทย์พี่ๆที่อยากได้รถแบบที่ไม่ออกป้ายแดงแบบเกือบสองล้านนะคะ ใครที่จะอยากประหยัดจากป้ายแดงไปสอง เจ็ดถึงแปดแสนบาทเนี่ยมาเอามือสองได้เลย แถมจัดเต็มฟรีดาวน์คุณลูกค้าไม่ต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมสามารถชนดอกเบี้ยตัวเอ่อป้ายแดงได้เลยนะคะ ตอนนี้เรทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับคันนี้นะคะรุ่นนี้นะคะเขาก็มาพร้อมฟังก์ชันครบๆไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนการระยะการชนนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเสียงวิทยุนะคะแล้วก็ paddle shift ด้านหลังมีมาให้ครบถ้วนนะคะที่เซ็ตระบบการนั่งมีให้เนาะคอนโซลกลางค่ะเขาก็มาพร้อมหน้าจอ touch screen นะคะดูพรีเมียมสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รับรองในส่วนของพวกแอปต่างๆเนาะเชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะรุ่นนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศาคุณผู้ชมนะคะมีให้แล้วนะสำหรับกล้องสามร้อยหกสิบองศาใครที่กำลังรอ Camry กล้องสามร้อยหกสิบอยู่มาจัดรุ่นนี้ได้เลยโฉม minor change มีให้พร้อมนะคะที่สำคัญรุ่นนี้เขามาพร้อมกับแอร์นะคะระบบอัตโนมัตินะแยกอิสระซ้ายขวามาให้แล้วค่ะแล้วก็ในส่วนของแท่นชาร์จ wireless charger รุ่นนี้มีให้ครบนะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพเดิมสภาพสวยนะพร้อม Econ Mode Normal Mode Sport Mode อี วี Mode นะคะแล้วก็เบรกโฮมีให้พร้อมในส่วนของตัวเบาะนะคะที่เป็นเบาะเป่าลมนะคะเป่าลมเย็นนะคู่หน้าก็มีมาให้เลยนะคะบอกเลยคุณลูกค้าไม่มี ล้อด้านหลังแน่นอนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยนะคะต้องตัวท็อปเท่านั้นนะคะถึงจะมีนะคุณผู้ชม ในส่วนของด้านบนนะคะ รุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับกระจกนะคะ เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะแล้วก็ในส่วนของตัวสลูปนะคะ เปิดปิดได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้ Toyota นะคะ Camry นะรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะขนาด Premium Luxury ขนาดนี้สนใจเนี่ยรีบติดต่อให้ไวที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเซลรุ้งพาไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อว่าห้องเครื่องรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ไปกันเลย รับชมกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในส่วนของโครงสร้างคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ได้รับการปรับสภาพเลยนะโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขหรือขยับทุกอย่างเดิมๆ คิว ซี mark เดิมโรงงานเห็นชัดเจนค่ะหน้าคันแท้คันเดิมค่ะ ไฟไฟแท้ไฟเดิมไทยคุยโตะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขา warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบเลยนะคะ คุณพี่นะคะ รุ่นนี้นะคะบอกได้เลยครบจบในคันเดียวนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีคุณภาพ มาเลือกรถที่เพชรยนต์ได้เลยเพราะเรามีผลตรวจรถให้พร้อมเรทอัตราดอกเบี้ยที่ชนกับป้ายแดงได้เลย เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าที่เข้าตามเงื่อนไขบริษัทกำหนดมาจัดดอกเบี้ยนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ติดต่อให้ไวเลยค่ะกับคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury เป็นตัวท็อปนะคะ สุดคุ้มเลยนะคะ คุณลูกค้าประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว เกือบ เจ็ดแสน ถึง แปดแสน บาท คุณผู้ชมใครที่อยากได้ส่วนลดเยอะขนาดสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้เซลรุ้งขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครสนใจติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้เซลรุ้งขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ